สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนภาษา C กันต่อนะครับ เราจะเรียนเรื่องของข้อมูลนะครับ ข้อมูลในภาษา C มีสองลักษณะแล้วกันนะครับ เราเรียกว่าเป็นค่าคงที่แล้วก็ตัวแปรนะครับ ค่าคงที่แล้วก็ตัวแปรเนี่ยค่าคงที่แล้วก็ตัวแปร constant นะครับ แล้วก็ variable B L E I A R I A B L E นะครับ variable เอาละทีนี้เรามาเริ่มกันที่ค่าคงที่ก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่ค่าคงที่ก่อนนักศึกษาดูเองนะฮะลองดูนี้ครับ ถ้าผมเขียนว่า I love you ถ้าผมเขียนอย่างเงี้ย ภาษา C ไม่เข้าใจ แบบนี้นะ ถ้าแบบนี้นะ เขียนอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ย พิมพ์เข้าไปในคอมเลย พิมพ์เข้าไปในโค้ดเนี่ย ภาษา C จะไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจ อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ภาษา C จะไม่เข้าใจนะครับ แล้วทำไงให้ภาษา C เข้าใจล่ะสมมติเราบอกว่า I love เอาใหม่นะครับ you ถ้าเราเติมฟันหนู เราเรียกว่าฟันหนูนะ ฟันหนู ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า double quote นะครับ double quote ไอตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย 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 เนี่ยนะครับ ถ้าเราเติมเข้าไปข้างหน้าคำว่า I love you นะครับ แล้วก็ข้างหลังคำว่า I love you ภาษา C จะมองว่าข้อความนี้คือค่าคงที่ครับ เนี่ย เอาใหม่นะ ถ้าเราเขียนอย่างนี้ ถ้าเราเขียนอย่างนี้ ภาษา C คือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราบอกว่า เราเขียนอย่างนี้ มี double quote แล้วก็มี double quote อยู่ข้างหลัง ข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังอย่างนี้ ภาษา C ทั้งหมดนี้ ภาษา C เข้าใจนะครับ เข้าใจ เพราะมันคือข้อความนะครับ เพราะมันคือข้อความนะครับ มันคือข้อความ รู้ได้ไงว่าภาษา C รู้ได้ไงว่ามันคือข้อความ มันดูที่ double quote ครับ แล้ว double quote ต้องมี double quote สำหรับ หน้า ข้อความ หน้าข้อความด้วยนะ แล้วก็ต้องมี double quote ว่าหลังข้อความ เนี่ยข้อความ ผมกำลังสอนเรื่องของข้อความในภาษา C นะครับ ข้อความในภาษา C จะต้องมี double quote อยู่ข้างหน้า และ double quote อยู่ข้างหลังเสมอ มัน คำว่า I love you ก็จะถือว่าเป็นข้อความ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี double quote อยู่ข้างหน้าข้างหลัง อย่างนี้ภาษา C ไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่เข้าใจ เอาละ ดูต่อนะครับ อย่างนี้ได้ไหม มีข้างหน้าอย่างเดียว อย่างนี้ ถ้ามีข้างหน้าอย่างเดียวอย่างนี้หมายความว่าข้างหลังตรงเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยคือข้อความ ภาษา C จะมองว่าอะไรที่อยู่ข้างหลัง ข้างหลัง double quote ตัวแรกอะตัวหน้าสุดอะข้างหลังน่าจะเป็นข้อความหมดเลยนะ จะเป็นข้อความหมดเลยนะ จนกว่าจะมี double quote ลงท้ายอยู่ข้างท้าย มันถึงจะมองว่า อ๋อ ข้อความเริ่มต้น เริ่มต้นตรงนี้ ข้อความมันเริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็ข้อความสิ้นสุดตรงนี้ ข้อความสิ้นสุดตรงนี้ เห็นไหมฮะ ข้อความเริ่มต้นตรงนี้ ข้อความสิ้นสุดตรงนี้นะครับ เอาละ ข้อความปื๊ดนะครับ แบบนี้ ทีนี้ แล้วถ้าผมเขียนนี้ล่ะ 20 20 แบบนี้ภาษา C เข้าใจ อ้าว ทำไมเมื่อกี้ ผมเขียนคำว่า I love you แล้วมันไม่เข้าใจล่ะ งงไหม ทำไมอย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างเงี้ยกลายเป็นโอเค แปลกไหม งงไหมฮะ งงไหม ที่มันเข้าใจเพราะว่ามันคือตัวเลขนะครับ มันเช็คงี้นะภาษา C อ่ะ ถ้าเกิดว่า เป็นเลขอย่างเงี้ย เลข 8.5 อย่างเงี้ย แบบเนี้ยคือเข้าใจ ถ้าเป็นว่า cat แบบนี้คือไม่เข้าใจ เพราะมันคือตัวอักษร มันแยกงี้อีกนะ ไม่เข้าใจ แต่ถ้าอย่างเงี้ย คือเข้าใจ อย่างนี้เข้าใจ นะครับ เนี่ย เข้าใจ ไม่เข้าใจ แล้วก็ เข้าใจ นะครับ เห็นความแตกต่างแล้วนะ นั่นหมายความว่าเราต้องดูว่าถ้าตัวเลข ไม่มี double quote ตัวเลขนะ แต่ถ้าเป็นข้อความ ต้องมี double quote งงไหม แล้วถ้าเงี้ยนะ ถ้าเงี้ยนะ buy pork 2 kg ซื้อหมู2กิโล อย่างนี้ ถูกหรือผิดครับ สำหรับค่าคงที่ในภาษา C ถ้าแบบนี้ก็คือ ผิดนะครับ แบบนี้คือผิด เพราะ มันคือทั้งหมดเนี้ยมันคือ ข้อความถูกไหม ทั้งหมดนี้มันคือข้อความถูกไหม เนี่ยต่างกันนะครับ ต่างกันเข้าใจนะ ค่าคงที่และตัวแปรนะครับ อ๋ออันนี้ตัวแปรนะครับ ทีนี้มาดู เอ้า แล้วเวลาจะเอาค่าคงที่ไปใช้อะใช้ยังไง นะครับ แล้วเวลาเอาค่าคงที่ไปใช้ล่ะ ใช้ค่าคงที่ยังไง อย่างไรนึกออกไหม เราใช้ค่าคงที่อย่างไร อย่าลืมนะค่าคงที่มี2แบบนะ ค่าคงที่ที่เป็นข้อความนะครับ แล้วก็ค่าคงที่ที่เป็น ตัวเลข ตัวเลขนี่หมายถึงตัวเลขติดลบก็ได้ 20 นี้ก็ได้นะครับ 50 มีจุดทศนิยมก็ได้นะ 28.25 อย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวเลข ตัวเลข แล้วก็ตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นข้อความก็ต้องมี แล้วก็นี้ก็คือข้อความนะครับ ข้างหน้าเป็น double quote ข้างหลังเป็น double quote จะถือว่าภายในคือข้อความนะครับ อันนี้คือค่าคงที่ในภาษา C อ่ะ ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับ มาดูวิธีการใช้งาน เปิดเว็บนะครับ เข้าเว็บ เข้าเว็บออนไลน์เสียงมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ Printf โอเค อ่ะนักศึกษาดูนะ เห็นตรงนี้ไหม เอ๊ะทำไงให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำให้มันใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่ไหม อ่ะ ใหญ่ละนะครับ เห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย มีอะไร มีฟันหนู มี double quote ถูกไหม มี double quote ถูกไหม อันนี้อันแรกเริ่มต้น แสดงว่าภายในนี้คือข้อความ ภายในนี้คือข้อความ เห็นไหม แล้วมี double quote ปิดอย่างนี้ แสดงว่าเริ่มจุดเริ่มต้นของข้อความคือตรงนี้ คือหลัง double quote อันแรก ไปเรื่อยๆจนถึง double quote อีกอันหนึ่งนะครับ มันจะมองว่าภายใน double quote คือข้อความนะครับ คือข้อความ แบบนี้ได้ไหมอ่ะลองดูสิ25 semicolon จบคำสั่งภาษา C นะต้องมี semicolon นะครับ run ปึ้ง เห็นไหม ได้ไหม ผ่านนะ 25 ผ่านนะ เอาใหม่นะ 0.05 run ปื๊ด ผ่านไหม เห็นไหม ได้ข้อความ hello world ผ่านไหม ผ่านนะ นะครับ ลองอย่างนี้สิ I love you run สิ ผ่านไหม ไม่ผ่านเห็นไหม ที่ผมบอกไง ถ้าเพราะว่าคำว่า I love you ภาษา C มองว่าไม่เข้าใจอ่ะ แต่ถ้าบอกว่า double quote แล้วมี double quote ปิด อย่างนี้ run ซิผ่านไหม ผ่านเห็นไหม ถ้าแบบนี้ภาษา C เข้าใจ เพราะจะมองว่าอันนี้คือข้อความ เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อความ ไม่เห็นมันโชว์อะไรเลย นักศึกษางงอาจารย์ไม่เห็นมันโชว์อะไรเลย มันก็แค่ run ได้ run ไม่ได้ อะไรเงี้ย ถ้าเราผิดไวยากรณ์มันนะ มันก็ run ไม่ได้ไง แต่ถ้าเราทำถูกไวยากรณ์มันจะ run ได้ไง นี่ให้ดูตัวอย่างนะ แต่มันไม่เห็นโชว์เลยเลย ก็เราไม่ได้ให้มันโชว์ไง นึกออกไหม เราไม่ได้ให้มันโชว์ อยากให้มันโชว์ก็นี่ไง เอามาไว้ตรงนี้สิครับ ก็เอามาไว้ในคำสั่ง printf อันนี้เองนะครับ แล้วก็ run เห็นไหม I love you ได้ไหมครับเห็นไหม ได้แล้วนะครับโอเค ทีนี้ต่อนะ ต่อนะครับ แล้วเอาข้อความมาใช้ยังไง เอาค่าคงที่มาใช้ยังไง แล้วเอาค่าคงที่มาใช้ยังไงล่ะ อย่างไรนะครับเอาค่าคงที่มาใช้อย่างไรตรงนี้สำคัญนะครับเวลาเอาค่าคงที่มาใช้ การเอาค่าคงที่มาใช้จะว่าไปมันมีวิธีใช้หลายแบบมากเลยนะ แต่แบบที่ผมจะสอนก่อนก็คือ การเอาค่าคงที่มาใช้กับคำสั่ง printf นะครับ แบบที่สอนก่อนนะการเอาค่าคงที่มาใช้กับคำสั่ง printf นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยการเอาค่าคงที่มาใช้กับคำสั่ง printf แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้ว ทีนี้มาดูนะครับการเอาค่าคงที่มาใช้คำสั่ง printf ใช้ยังไงไอ้ตรงนี้นะครับดูตัวอย่าง มันจะเวลาการจะเอาค่าคงที่มาใช้กับคำสั่ง printf มันจะมีรูปแบบอย่างนี้ครับดูนะ print อันนี้คือคำสั่ง printf printf ตามด้วย แล้วก็ นี่คือการเอาค่าคงที่มาใช้คำสั่ง printf อันนี้ใส่ค่าคงที่ ตรงนี้ใส่ค่าคงที่นะครับเห็นไหมครับใส่ค่าคงที่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ใส่อะไรตรงนี้ใส่รูปแบบการแสดงข้อมูล แสดง ข้อมูล โอเคไหม โอเคไหมเอ้าไม่เห็นเหมือนครั้งที่แล้วเลย printf printf ครั้งที่แล้วอาจารย์ให้ทำแค่นี้เอง printf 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 เนี่ย printf มีเนี่ยไหมจริงๆผมก็บอกแล้วมี format แต่ว่า printf มันทำได้หลายอย่างนะ printf มันทำได้หลายอย่างครั้งที่แล้วผมสอนการใช้ escape sequence แบบเนี้ย เนี่ย backslash n backslash t backslash r แบบนี้นะครับสอนการใช้ escape sequence แต่ว่าครั้งนี้ผมจะสอนการใช้รหัสควบคุมรูปแบบ นะครับในการเอาค่าคงที่มาใช้กับคำสั่ง printf จะต้อง รู้รหัสควบคุมรูปแบบทั้งหมด นะครับ รู้รหัสควบคุมรูปแบบคุณจำหน้านี้ไว้เลยนะรหัสควบคุมรูปแบบตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้คือการนำไปใช้งานเนี่ยตรงนี้เวลาไปใช้งานใช้งานอะไร ทีนี้เบื้องเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นถ้าค่าคงที่เป็น ตัวเลข เป็นจำนวนเต็มจะว่าไงเนี่ยเป็นจำนวนเต็มเห็นไหมถ้าค่าคงที่เป็นจำนวนเต็มให้ใช้เปอร์เซ็นต์ d ถ้าค่าคงที่เป็นจุดทศนิยมให้ใช้เปอร์เซ็นต์เนี่ยทศนิยมเปอร์เซ็นต์ f ถ้าค่าคงที่เป็น เป็นข้อความเห็นไหมข้อความแบบนี้ให้ใช้เปอร์เซ็นต์ s นะครับ ในวิชานี้หลักๆ เราจะใช้กันอยู่ จะว่าไปเราใช้กันอยู่แค่3อย่างนะ แบบเปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ s แล้วก็เปอร์เซ็นต์ f ครับ นะครับในวิชานี้ผมจะสอนให้คุณใช้รหัสควบคุมรูปแบบแค่3แบบนะครับเปอร์เซ็นต์ d สำหรับแสดงข้อมูลเป็นจำนวนเต็ม เปอร์เซ็นต์ f สำหรับแสดงข้อมูลที่เป็นทศนิยม เปอร์เซ็นต์ s สำหรับแสดงข้อความที่เป็น ข้อความนะครับ ข้อความนะครับทีนี้มาดู ทีนี้มาดู ว่าใช้ยังไง นะครับ เว็บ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 มาแล้วนะครับ สมมติผมบอกว่า by เพราะ เปอร์เซ็นต์ d กิโลกรัม สังเกตไหมสังเกตไหม backslash n ด้วย backslash คือขึ้นบรรทัดใหม่สังเกตไหมสังเกตไหมสังเกตตรงนี้ไหมว่าผมใส่อะไร ผมใส่เปอร์เซ็นต์ d นะครับ เห็นตรงนี้ไหมผมใส่เปอร์เซ็นต์ d เนี่ยดูดีนะเนี่ยผมสอนช้าๆเลยนะใส่เปอร์เซ็นต์ d ตรงนี้นะครับลอง run ซิเป็นไง run อ้าว error เห็นไหม error ไหม error บอกว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ d มีปัญหานะ เปอร์เซ็นต์ d คุณมีปัญหาเนี่ยตรงเนี้ย มัน match กับไอ้นี่ไม่ได้ มัน match กับ ค่าคงที่หรือตัวแปรของคุณไม่ได้ ทีนี้เปอร์เซ็นต์ d อ่ะสมมติผมพิมพ์ตรงนี้บอกว่า50 50คืออะไรครับ50คือ ค่าคงที่ นี่ไง comma comma แล้วมีเลข50เห็นไหมนะครับขอพอยซิ ติดตัวอย่างที่เขียนให้ดูเมื่อกี้อ๋อลบแล้วนะครับ ลบไปแล้วลบไปแล้วลบไปแล้วนะครับก็คือ ตรงนี้เป็น format ข้างหลังนี้คอมมาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็น ค่าคงที่หรือตัวแปรนะครับ เนี่ยหลังๆวันนี้สอนค่าคงที่ก็เป็นค่าคงที่ไปก่อนนะครับเป็นค่าคงที่ถูกไหม ต่อนะครับทีนี้ พอผมกด run ตรงนี้ใส่50แล้วนะ ผ่านไหม ผ่าน แล้วได้ข้อความแบบไหนออกมาครับ เห็นไหม buy pork 50 กิโลกรัม <laughs> ผมจะพิมพ์ว่า pork นะซื้อหมูซื้อหมูซื้อหมูนะครับจะพิมพ์ว่า pork นะ50 กิโลกรัม pork pork นะครับ ซื้อหมู 50 กิโลกรัมเห็นไหม ซื้อหมู 50 กิโลกรัม เห็นไหมครับ เนี่ยผมสังเกตอะไรไหม50มาจากไหน 50มาจากเลข50ซึ่งมันเอามาแทนที่ตรง โอ้เหลือไปนิดหนึ่งนะครับ มันเอา 50เนี่ยเอามาแทนที่ตรงนี้นี่ ตรงเปอร์เซ็นต์ d ตรงนี้นี่เห็นไหม เหมือนเอามาแทนที่กัน เหมือนเอามาแทนที่กันนะครับ สมมติผมบอกว่า I love you เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d and มาแค่นี้ก่อน run ฉันรักคุณ50สังเกตไหมเปอร์เซ็นต์ d อยู่ตรงไหน มันจะเอาค่าคงที่ไปแทนตรงนั้นครับ ถ้าผมใส่เป็น20ล่ะ ฉันรักคุณ20เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ฉันรักคุณ20ตรงนี้อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ and you love me you love me คอมมาไปอีก300 run สิ เห็นไหมเอาเปอร์เซ็นต์ d อ๋อเปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d เห็นไหมครับ ผมบอกว่า นี่ดูดีนะ I love you เปอร์เซ็นต์ d เห็นไหมเปอร์เซ็นต์ d แรกก็คือเลข20มาแทนเปอร์เซ็นต์ d นี้ and you love me เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d สองคือเลข300เอามาแทนตรงนี้ เห็นไหมเราเวลามันออกมาก็จะได้ I love you 20ขึ้นบรรทัดใหม่ เพราะอะไร นี่ไง บรรทัดใหม่ เห็นไหมขึ้นบรรทัดใหม่ and you love me 300 300ก็มาจากนี่ไงเห็นไหม ง่ายไหมไม่ยากนะ เอาใหม่ ทีนี้เรามาดูนี้บ้าง ผมบอก20เหรอ 20.5 ได้ไหม เอ๊ะ 20.5 ได้ปะ run ปึ้ง error เลย ไม่ได้ เพราะ 20.5 เป็นเลขทศนิยม แต่ รหัสแสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์ d เป็นเลขจำนวนเต็ม เห็นไหมครับ เป็นเลขจำนวนเต็ม ก็ใส่ f นั่น นะได้อะไร ได้ 20.5 0000 เห็นไหม ได้ 20.5 เนี่ยตึ๊ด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 เห็นไหม แบบนี้นะครับ ได้ 10.50 อย่างนี้นะครับ ทีนี้ ได้ 20.50 อันนี้คือรหัสแสดงผล นี่คือรหัสแสดงผลอ่ะแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ I love %s เอ้ย I love %s สังเกตอะไรไหมผมเอา %s ไปแทรก %f นะ แสดงว่าผมก็ต้องมี %s เป็นชนิดข้อความก็ต้องมีชื่อ อ่านปึ้ง เห็นไหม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 ครับ เห็นไหมครับ นี่ คำว่ากลยุทธ์เอามาใส่ตรง %s 20.5 เอามาใส่ตรง %f 300 เอามาใส่ตรง %d เห็นไหมดูตามช่องที่1 2 3เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูดีนะเอาใหม่นะ1 2 3เป็นลำดับนะลำดับที่1เอ้ย1 1 1 1อยู่นี่ เป็นลำดับที่1นะ1 2แล้วก็3เห็นไหมฮะ เห็นไหม เอาละ I love เนี่ย and you love me นะครับ ทีนี้ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้ว อ๋อ ถ้าเป็นข้อความใช้ %s ถ้าเป็นเลขจำมีทศนิยมใช้ %f ถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มใช้ %d ทั้งสามก็ใช้กันอยู่หลักๆแค่3อย่างนี้ครับ %s %f แล้วก็ %d ใช่ไหมหลักๆแค่3อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นเองนะครับในการเอา ที่ผมบอกอันนี้คืออะไร อันนี้คือค่าคงที่นะครับค่าคงที่ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือค่าคงที่นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือค่าคงที่นะครับ โอเค เอาละนะครับ งานของคุณจะต้องให้คุณเขียน โปรแกรมนี้แหละ กันบ้าน นะครับ ให้เขียนโปรแกรมตามนี้ เขียนโปรแกรมแบบนี้เลย ตามนี้นะ แต่ เปลี่ยน เป็น ชื่อ ตัวเอง เปลี่ยนชื่อตัวเองนะ และต้องเปลี่ยนตรงที่เป็น constant ค่าคงที่เท่านั้น นะครับ เปลี่ยนตรงที่เป็นค่าคงที่เท่านั้นนะ ค่าคงที่เท่านั้นนะครับ ส่งมาทาง Google Classroom เนี่ยตามนี้เลย แต่เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาทาง Google Classroom นะครับ โอเคไหมโอเคไหมตรงนี้นะครับ อาจจะโอเคนะครับสำหรับการใช้งานค่าคงที่นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะจบไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวนักศึกษาก็มาดู คลิปต่อไปนะครับ ในเรื่องของตัวแปรนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมครับ